แผนรายได้เป็นเรื่องที่สำคัญมากในธุรกิจนะครับ Vyvo Business Plan ครับก็คือแผนรายได้ของ Vyvo นะฮะมีอะไรบ้างครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ สมัครฟรี นะฮะสมัครฟรี วันนี้ถ้าเกิดว่าท่านฟังแล้วนะฮะอาจจะสนใจหรือไม่สนใจก็ตามนะครับ รีบสมัครไว้ก่อนนะพอสมัครฟรีปุ๊บเนี่ยนะฮะคุณก็จะมี world wide web ชื่อคุณ vyvo com นะครับคุณสามารถเอาตรงนี้นะครับไปแปะไว้ตรงไหนก็ได้ แปะไว้ Facebook Instagram ที่ไหนก็ได้นะครับ ใครก็ตามที่คลิกเข้ามานะครับ สามารถที่จะสมัครต่อคุณอัตโนมัติได้ทันที ยิ่ง Vyvo นะฮะยิ่งโด่งดังมากเท่าไหร่ในอนาคตนะครับ โอกาสที่คนจะเข้ามาโดยที่คุณอาจจะยังไม่รู้เลยว่าเขาได้เข้ามาต่อคุณแล้วก็จะมีโอกาสมากขึ้นทันที แต่ถ้าเกิดวันนี้นะครับคุณต้องการที่จะเติบโตอย่างรวดเร็วนะฮะซื้อเป็นแพ็กเกจดีกว่าครับแพ็กเกจแรกนะครับชื่อ Personal Pack นะครับ Watch ทู หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาท แต่คุณจะได้สินค้ากลับคืนไปนะครับ หนึ่งหมื่นห้าพัน กว่าบาท แสดงว่าไม่ได้จ่ายเงินมาฟรีๆนะครับคุณได้สินค้ากลับไปด้วย ส่วนที่สองครับคือ Personal Pack Watch Lite เอส อี นะฮะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจที่แบบย่อมเยาหน่อยนะครับคุณอยากได้รายได้แบบเต็มพิกัด Business Pack ครับ Business Pack นะครับ สามหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แต่คุณจะได้สินค้ากลับคืนไปมูลค่า เจ็ดหมื่น กว่าบาท คุณสามารถที่จะใส่หนึ่งเรือนเหมือนผม แล้วอีกสามเรือนนะฮะคุณจะไปขายก็ได้ คุณก็ได้เงินกลับคืนมาเรียบร้อยแล้ว หรือว่าคุณจะเก็บไว้ทั้งหมดทุกเรือนเลย เพื่อขุดคริปโตในอนาคต ก็ย่อมทำได้ด้วยเช่นกัน คราวนี้มาดูต่อครับ การเริ่มต้นที่จะได้รายได้สูงสุดทำอย่างไรบ้าง ง่ายๆครับ ถ้าเกิดคุณเล่นใหญ่ในธุรกิจระดับหลักแสนหลักล้านนะครับทำแค่สามอย่างนี้ครับ ขั้นตอนที่หนึ่งครับ หาสมาชิกหนึ่งคน เพื่อให้ตัวคุณน่ะเป็น business member business member คือคุณไปชวนคนหนึ่งคนมาซื้ออะไรก็ได้เนี่ยคุณเป็น member ละ อันดับที่สองครับ ถ้าเกิดวันนี้นะฮะต้องการทำเป็นเครือข่ายนะครับ หาซ้ายกับขวาครับนะ A กับ B รวมกัน หนึ่งพัน แต้ม คุณจะได้ตำแหน่งที่ชื่อว่า บี บี หรือว่า Business Builder นะครับ ควรจะทำภายใน สามสิบ วัน หลังจากที่คุณแนะนำคนแรก ขั้นตอนที่สามครับ เรียกว่า Business Developer ง่ายมากครับ พอคุณมี A กับ B ให้ A ทำแบบนี้ ให้ B ทำแบบนี้ อันนี้ไม่มีเวลาจำกัดคุณจะทำเมื่อไหร่ก็ได้ คุณทำเมื่อไหร่คุณได้รายได้ครบทุกทุกช่องทางเมื่อนั้น โบนัสจากการแนะนำตรงส่วนตัวก็คือทำธุรกิจแบบ drop ship นะฮะทำธุรกิจ drop ship ก็คือซื้อมาขายไป โดยปกติแล้วนะครับ ถ้าเกิดวันนี้คุณ ขายเสื้อผ้าเกาหลีสมมตินะฮะหรือว่าเอาของมาจากญี่ปุ่นมาขายนะฮะเอารองเท้ามาจากญี่ปุ่นมาขายสมมตินะฮะคุณต้องลงทุนมหาศาลก่อนต้องไปซื้อรองเท้าทีนึงเป็นแสนเป็นล้านก่อนแต่ธุรกิจ Vyvo ไม่จำเป็นเลยครับคุณมีคนสั่งของมาคุณกดคอมพิวเตอร์มาสั่งที่บริษัทให้บริษัทส่งไปหาลูกค้าคุณโดยไม่ต้องผ่านมือคุณเลยก็ได้ ลูกค้าคุณจะซื้อหนึ่งร้อยเรือน หนึ่งพัน เรือนบริษัทมีให้ทันทีคุณไม่ต้องสต็อกของยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดว่าคุณแนะนำคนให้มาซื้อชุดนี้ คุณได้ทันที สิบเปอร์เซ็นต์ คุณได้ทันทีห้าร้อยห้าสิบบาท คุณแนะนำให้ซื้อชุดนี้ได้ทันที หนึ่งพันห้าสิบ บาทถ้าเกิดคุณแนะนำให้ซื้อชุดนี้ สามพันห้าร้อย บาทนะฮะคุณได้คอมมิชชั่นทันทีเดี๋ยวนั้นเลย เพราะฉะนั้นคุณวางเป้าหมายง่ายครับถ้าเกิดคุณสามารถที่จะแนะนำชุดนี้ให้ได้สิบชุดต่อหนึ่งเดือนคุณได้ทันที สามหมื่นห้าพัน คิดง่ายๆโดยที่ตัวเองแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับแล้วก็คุณจะได้คูณสองทันทีเมื่อสักครู่ที่ชุดใหญ่ได้ สามพันห้าร้อย ใช่ไหมฮะคุณได้คูณสองทันทีก็คือ เจ็ดพัน ต่อหนึ่งชุดนะครับถ้าวันนี้คุณขึ้นตำแหน่ง บี บี ก็คือแนะนำซ้ายคนขวาคนนะครับคะแนนรวมกัน หนึ่งพัน แต้มนะคุณจะได้ คูณสองทันทีแทนที่จะได้ สามพันห้าร้อย ก็จะได้ เจ็ดพัน บาทนะฮะอีกเก้าสิบวันถัดไปหลังจากที่คุณเป็น Business Builder บี บี นั่นเองนะฮะอ่ะดูต่อโบนัสจากการสร้างทีมนะฮะ สักครู่นี้คือโบนัสจากการแนะนำไม่ต้องสร้างทีมไม่ต้องหาคน นะฮะขายของอย่างเดียวนะฮะแต่วันนี้ถ้าเกิดคุณอยากได้รายได้มากขึ้นกว่าเดิมแนะนำให้สร้างทีมแต่ไม่ได้บังคับนะครับคุณจะสร้างก็ได้ไม่สร้างก็ได้นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณสร้างทีมคุณจะได้โบนัสข้อนี้เพิ่มขึ้นมาโบนัสการสร้างทีมง่ายๆครับยกตัวอย่างเช่นคุณมีซ้ายกับขวาคุณมี A กับ B A ก็ขยายไป B ก็ขยายไปโดยที่คุณเนี่ยเป็นคนลงไปช่วยเขาคิดแบบนี้ครับถ้าเกิดฝั่งซ้ายสมมุติเฉยๆว่ามี สามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ แต้มข้างขวามี เก้าพัน แต้มสมมุติเฉยๆนะฮะเขาจะคิดแบบนี้ครับคิดเป็นไซเคิล หนึ่ง cycle คือซ้ายสามร้อยขวาสามร้อยคิดเป็นหนึ่ง cycle คุณจะได้เจ็ดร้อยบาทขึ้นไปแล้วแต่ตำแหน่งตำแหน่งสูงก็คือได้มากกว่าเจ็ดร้อยบาทแต่ผมตีไว้คร่าวๆที่เจ็ดร้อยบาทนะครับสามร้อยซ้ายสามร้อยขวาได้เจ็ดร้อยบาทขึ้นไป เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคิดแบบนี้ก็คือ สามพัน กับ สามพัน ถูกไหมฮะ สามพัน กับ สามพัน ถูกไหมฮะคิดจากข้างน้อยนะฮะคุณก็จะได้ทั้งหมดสิบ ไซเคิล ก็คือ เจ็ดพัน บาท นะ เจ็ดพัน บาทขึ้นไปขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะฮะแล้วคะแนนที่เหลือล่ะไปไหนคะแนนที่เหลือเก็บให้คุณครับตราบใดที่คุณยังรักษา subscription หรือรักษายอดอยู่ไม่ได้หายไปไหนคราวนี้ไปดูครับคุณอยากเล่นใหญ่ขนาดไหนครับถ้าเกิดเล่นใหญ่ซุปเปอร์อลังการครับขึ้นตำแหน่งนี้ครับ Royal Ambassador ครับ Royal Ambassador คุณได้สูงสุดคือสิบล้าน ห้าแสนบาทต่อหนึ่งสัปดาห์ไม่ใช่เดือนนะฮะหนึ่งสัปดาห์นะเพราะฉะนั้นเดือนหนึ่งคุณจะได้ประมาณสี่สิบกว่าล้าน สี่สิบกว่าล้านถ้าเกิดคุณขึ้น Royal Ambassador นะครับอ่ะมาดูต่อโบนัสข้อต่อไปข้อที่สามคือ matching bonus matching bonus คืออะไรครับยกตัวอย่างเช่น คุณไปแนะนำ A B C มาสมมุติว่า A B C ต่อกันข้างเดียวนะไม่ได้เป็นแบบนี้นะแต่ต่อกันข้างเดียว คุณได้รายได้จากทุกคนเลยครับถ้าคุณเป็นคนแนะนำตรง นะครับคราวนี้ถ้าเกิด A เนี่ยนะฮะ คุณลงไปช่วย A A ได้ หมื่นหนึ่งคุณได้ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่ตำแหน่งของคุณ แต่อย่างต่ำก็คือถ้าเกิด A ได้หมื่นหนึ่งคุณได้พันหนึ่งอย่างต่ำ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณลงไปช่วย B B ได้แสนหนึ่งคุณได้หนึ่งหมื่นนะฮะขึ้นไปถ้าเกิดคุณไปช่วย C C อลังการมากเก่งมาก C ได้ล้านหนึ่งคุณได้แสนหนึ่งทันทีก็เอามาบวกกันเลยครับพันหนึ่งหมื่นหนึ่งแสนหนึ่งเอามาบวกกันเป็นอย่างนี้ทุกทุกเดือน ถ้าเกิดว่าเขายังได้รับรายได้ต่อเนื่องคุณก็ได้ matching bonus ต่อเนื่องตลอดตำแหน่งมีอะไรบ้างมีคนถามนะฮะนี่คือตำแหน่งต่างๆครับ ตำแหน่งที่บริษัทอยากให้ทุกท่านโฟกัสนะฮะเริ่มต้นจากประมาณ Premier Premier เนี่ยนะฮะขึ้นอยู่กับคะแนนที่คุณได้นะแต่อยู่ราวๆประมาณ หนึ่งแสน บาทใกล้ๆแสนถึงแสนกว่าขึ้นอยู่กับคะแนนที่คุณได้นะเพราะว่าตำแหน่งเดียวกันคะแนนที่คุณได้มาอาจจะไม่เท่ากัน นะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนแสนนะฮะแสนถึง สามสี่ แสนนะฮะ Elite ก็อยู่ที่ประมาณสัก ห้าแสนขึ้นไปส่วน Ambassador อันนี้คือเอ่อเห็นแล้วน้ำลายไหลนิดนึงนะฮะเพราะว่าอันนี้ก็จะเป็นโซนเป็นล้านขึ้นไปแล้ว นะ Royal Ambassador คือตรงนี้ครับที่บอกว่าได้สิบล้านห้าแสนต่ออาทิตย์นะฮะตรงนี้นะฮะนี่คือตำแหน่งต่างๆนะฮะเริ่มจาก Promoter Senior Promoter อะไรก็ตามนะฮะ แล้วอย่างที่บอกเมื่อสักครู่นี้ฮะตำแหน่งที่อยากให้ทุกคนโฟกัสรายได้อยู่ประมาณ หนึ่งแสน บาทอยู่ที่ตรงนี้ครับ มีซ้าย สองหมื่น ขวา สองหมื่น ซ้าย สองหมื่น แต้มขวา สองหมื่น แต้ม นะครับแล้วก็คุณจะได้รายได้ต่างๆต่อ cycle ขึ้นอยู่กับตำแหน่งของคุณยิ่งตำแหน่งสูงคุณยิ่งได้ต่อ cycle เยอะขึ้น Matching Bonus เช่นเดียวกันครับยิ่งตำแหน่งสูงขึ้น เปอร์เซ็นต์ในการที่จะได้ Matching Bonus ก็เยอะขึ้นเช่นเดียวกันนะฮะคราวนี้ไปดูว่าเฮ้ยต้องมีการรักษายอดไหมนะที่นี่เรียกว่า subscription วันนี้ถ้าเกิดคุณใช้มือถือคุณต้อง subscription รายเดือนนะ นะฮะหรือว่าคุณดู Netflix เอช บี โอ นะ Disney Plus นะคุณก็ต้องมี subscription รายเดือนคือเหมาจ่ายเหมาจ่ายคืออะไรครับวันนี้นะฮะคุณจะดูกี่เรื่องก็ได้คุณจะดูแค่เรื่องเดียวก็เหมาจ่ายคุณจะดูพันเรื่องต่อเดือนก็เหมาจ่ายเช่นเดียวกันนะเพราะว่าเขาใช้วิธีการเหมาจ่าย นะ vivo ก็เลยใช้คำว่า subscription รายเดือนเช่นเดียวกันนะมีอยู่ทั้งหมดสี่รูปแบบรูปแบบแรกคือสามสิบคะแนน หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทครับคุณจะได้ระบบตรวจเช็คมอนิเตอร์ร่างกายของคุณตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงตลอดเจ็ดวัน วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการที่จะตรวจร่างกายนะไปโรงพยาบาลแค่ปีละครั้ง แล้วถ้าระหว่างปีเราเกิดป่วยขึ้นมาเราไม่รู้เพราะว่าอะไรฮะกว่าจะถึงอีกรอบปีหนึ่งปรากฏว่าไปไปมาคือเราอาจจะป่วยก่อนหน้านั้นแล้วแต่อันนี้มอนิเตอร์ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงครับมีระบบป้องกันมีระบบการ พัฒนาคือทำให้ร่างกายของคุณดีขึ้น Basic Oracle เนี่ยจะส่งไปหาคุณว่าร่างกายคุณเนี่ยขาดอะไรเกินอะไรบ้างในทุกๆเดือนคุณจะได้รับทางอีเมลหกหน้ากระดาษจะบอกคุณเลยว่าคุณขาดแคลเซียมคุณอันนี้ไขมันเยอะเกินไปเพราะฉะนั้นคุณจะรู้ตัวตลอดเวลาแล้วแต่ละวันของคุณเนี่ยนะฮะร่างกายขาดหรือว่าหรือว่าเกินอะไรบ้างนะสามสิบคะแนนเท่านั้นและคุณสามารถที่จะรักษาคะแนนทุกคะแนนที่คุณเก็บเอาไว้นะฮะในองค์กรของคุณเก็บคะแนนไปเลยครับสะสมทีหนึ่งพันแต้มหมื่นแต้มแสนแต้มเก็บไว้อย่างนั้นครับไม่มีการลบทิ้งถ้าเกิดคุณรักษายอดตรงนี้ แต่ถ้าเกิดว่าคุณต้องการไซส์ใหญ่ขึ้นไซส์ใหญ่ขึ้น คุณก็ไปดูเลยครับเพราะว่าหนึ่งร้อยแต้มคุณได้มากขึ้นด้วยนอกจากจะตรวจเหมือน Basic Oracle แล้วคุณได้อาหารเสริมครับ นาฬิกาจะตรวจร่างกายคุณเลยคุณขาดตรงนี้คุณต้องเพิ่มตรงนี้แล้วเขาประมวลผลเป็น NutriPack เอ ไอ ส่งไปให้ถึงบ้านคุณเลยแต่ละคนก็จะกินแต่ละสูตรไม่เหมือนกัน ของผมก็จะกินสูตรหนึ่ง สอง สี่ เจ็ด นะครับหลายๆคนก็จะเป็นสูตรนั้นสูตรนี้สูตรนั้นสูตรนี้ซึ่งคุณจะเอามาแลกกันไม่ได้นะเพราะบางคนอาจจะขาดตรงนั้นเกินตรงนี้นะฮะห้ามแลกกันข้อดีคืออะไรครับถ้าเกิดเขากินแล้วปรากฏว่าสุขภาพดีขึ้นเนี่ยนะฮะเขาจะไปซื้อที่ไหนไม่ได้เลยเพราะว่ามันเป็นสูตรของตัวเขาเอง หรือคุณจะเลือกสูตรนี้ก็ได้ครับสูตรนี้แทนที่จะเป็นอันนี้ก็จะเป็น NutriPack Carbo แทน นะครับอันนี้ไม่จำเป็นต้องตรวจจากนาฬิกาคุณคุณเข้ามาซื้อได้เลย NutriPack Carbo เป็นยังไงโอ้โหใครไม่ต้องการเป็นเบาหวานใครไม่ต้องการที่จะมีไขมันหน้าท้องใครที่บอกว่าโอ้กินน้ำตาลกินอะไรน้ำตาลก็บอกว่าอะไรฮะเป็นยาพิษที่ถูกกฎหมายเพราะฉะนั้นคุณกินตัวนี้ก็ทำให้อะไรฮะน้ำตาลของของร่างกายของคุณไม่สวิง พอร่างกายคุณไม่สวิงแปลว่าร่างกายคุณก็จะมีระดับน้ำตาลที่คงที่ซึ่งสุขภาพคุณก็จะดี นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ครับคุณไม่จำเป็นต้องเป็นโรคอะไรเลยครับคุณสามารถกินดักไว้ก่อนได้เลยเพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของของไขมันอย่างเดียวนะเพราะว่ามันไปปรับสมดุลของร่างกายด้วยเช่นเดียวกันนะฮะสุดท้ายครับคือ ห้าพันห้าร้อย บาทคือรวมทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมพูดมาอยู่ในแพ็กเกจนี้นะฮะก็แล้วแต่เลยครับว่าคุณจะเลือกอันไหน รางวัลต่อไปชื่อ Lifestyle Bonus ครับ Lifestyle Bonus ก็คือนอกจากจะได้รายได้ทุกอาทิตย์แล้ว คุณได้เที่ยวฟรีด้วย มีอะไรครับ ได้เงินแล้วได้เที่ยวฟรีด้วย และได้โบนัสฟรีๆ เขาเรียกว่าโบนัสพัฒนาธุรกิจ ถ้าเกิดวันนี้คุณดำรงตำแหน่ง Premier ซึ่งเมื่อกี้นี้พูดไปแล้วว่าให้คุณโฟกัสตำแหน่งนี้นะ ตำแหน่ง Premier ถ้าเกิดว่าคุณติดต่อกันสี่อาทิตย์ Premier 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 สี่อาทิตย์ คุณจะได้อีก สามหมื่นห้าพัน บาททันที เอาใบเสร็จต่างๆมาเบิกได้ทันที แต่ถ้าเกิดวันนี้คุณไปช่วยสายงานถ้าบินไปช่วยหรือจัดห้องประชุมเนี่ย คุณเอาเงินตรงนี้เนี่ยสามารถไปจัดตรงนั้นได้ เป็นการแถมเป็นการเสริมจากบริษัท vivo ของเรานะฮะอ่ะดูต่อนะ รางวัลโบนัสท่องเที่ยวครับ มีการสะสมคะแนนครับ วันนี้คุณขึ้นตำแหน่งขึ้นมา คุณแนะนำคนเยอะๆนะฮะจะมีการสะสมคะแนนให้กับคุณ แผนรายได้ส่วนที่สองครับ มีอยู่สองส่วนนะฮะธุรกิจ vivo นี่ไฮโซมากนะ มีแผนรายได้ที่แยกเป็นสองส่วน ส่วนนี้สำหรับคนที่เปิดใช้ฮับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณไม่ได้คิดจะเปิดใช้ฮับ ก็ไม่ต้องสนใจส่วนนี้เลยก็ได้ เพราะฉะนั้นจะเปิดใช้ก็ได้ ไม่เปิดใช้ก็ได้ แล้วแต่คุณ แต่การเปิดฮับเนี่ยน่าสนใจยังไงครับ มันมีทั้งหมด สี่ ส่วนด้วยกัน Extra Vyvo Opportunity นะครับ นี่คือแผนรายได้ที่เกี่ยวกับ Hub Coin โดยเฉพาะมีอยู่ สี่ ส่วน ส่วนแรกคือส่วนตัว ส่วนที่สองครับ จากการแนะนำตรง ส่วนที่สามครับ ได้จาก downline ชั้นลึกด้วย ไม่มีขีดจำกัด และส่วนที่สี่ครับ ก็คือรายได้ที่มาจาก super pool super pool ก็จะเป็นเหมือนกับเขาจะเก็บเหรียญไว้ให้คุณเนี่ยนะฮะในในอ่างใหญ่ๆ แล้วก็แชร์กัน ส่วนแรกคือรายได้ส่วนตัว ส่วนตัวคือหน้านี้ครับ ง่ายๆครับหนึ่ง hub เปิดใช้งานได้ห้าเครื่อง หรือว่าที่นี่เรียกว่าห้า tier ก็คือห้าเครื่องนะห้าเครื่อง ผมใส่หนึ่งเครื่อง คุณแม่หนึ่งเครื่อง คุณพ่อหนึ่งเครื่อง หลานหนึ่งเครื่อง พี่หนึ่งเครื่อง ห้าเครื่องละ ก็คือหนึ่ง hub ยิ่งเปิดใช้เยอะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะ ยิ่งเปิดใช้เยอะยิ่งได้เปอร์เซ็นต์เยอะ บังคับไหมว่าต้องเปิดไม่จำเป็นครับ คุณไม่เปิดใช้เลย ก็แค่แผนตรงนี้ก็ตัดทิ้งไป คุณไปได้แผนแรกแต่แต่ไม่ได้แผนนี้แค่นั้นเอง เปิดเครื่องเดียวได้ไหมก็ได้เปิดเปิดเครื่องเดียวคุณก็ยังได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของการขุดอยู่ สมมติคุณขุดได้ร้อยสมมตินะฮะคุณก็ได้ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไป ถ้าคุณเปิด หกถึงสิบ เครื่อง หกถึงสิบ tier คุณได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดถึงสิบห้า tier สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สิบหกถึงยี่สิบ tier ได้ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดคุณเปิด ยี่สิบเอ็ด tier ขึ้นไป คุณได้ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบที่สองครับ รางวัล Hub Coin ที่ได้จากการแนะนำคนละส่วนกับอันแรกนะฮะ อันแรกคุณได้เรียบร้อยแล้วใส่ส่วนตัว ส่วนที่สองคือ เฮ้ย อยากได้เยอะกว่านี้ อยากได้เยอะกว่านี้ เราไปชวนคนมารวยด้วยกัน ก็ชวนมาเลยครับ แนะนำมา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่เป็นคนของคุณหมดเลย นะฮะแนะนำมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ยกตัวอย่างเช่นคนที่หนึ่งเปิดใช้แปด tier แปดเครื่อง เขาจะเปิดใช้กี่เครื่องก็ได้เหมือนกัน เพราะเขาก็รู้ว่าถ้าเกิดยิ่งเปิดใช้เยอะเขาก็ยิ่งได้เยอะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาเปิดใช้เยอะเขาได้เยอะคุณก็ได้เยอะ สมมุติว่าคนแรกเปิดเครื่องแปดเครื่องแปด tier คนที่สอง สิบสี่คนที่สาม สามคนที่สี่ เจ็ดคนที่ห้า ห้าก็ดูตามตารางเลยครับตามตารางก็คือคนแรกแปด tier แปด tier ก็มาดูตารางเลยแปด tier อยู่ตรงนี้ครับ หกถึงสิบนะ สิบเปอร์เซ็นต์ คุณก็จะได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหาคุณอันที่สอง สิบสี่ tier ก็จะได้ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปหาคุณตัวเขาก็ได้ของเขาด้วยจากแผนเมื่อสักครู่นี้แต่อันที่สองอันนี้คือขึ้นไปหาคุณนะเปิดใช้งานสาม tier ก็จะได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ คนนี้ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ด tier ได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ห้า tier ได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ แค่นี้เองง่ายมากนั่นคือส่วนที่สองคือ Hub Coin จากการแนะนำอันที่สามได้แบบไร้ขีดจำกัดไร้ขีดจำกัดคือสมมุติว่าคนนี้ไปแนะนำคนแปดคนคนนี้สายงานที่สองคุณแนะนำคนห้าคนยกตัวอย่างนะฮะอันที่สามแนะนำสามคนแนะนำสามคนแนะนำศูนย์คนเขาจะมีการเรียงว่าคนไหนที่จะเป็นอันดับหนึ่งคนที่แนะนำคนเยอะสุดจะเป็นคนอันดับหนึ่งคนที่แนะนำคน น้อยลงมาอันดับสองจะเป็นเขาจะเรียงให้ใหม่เป็นอันดับสอง นะแล้วก็เรียงมาเรื่อยๆคุณจะได้รายได้ จากเลขคู่ ในการเรียงเรียบร้อยแล้ว เมื่อกี้มีการเรียงใหม่ถูกไหมฮะคนที่แนะนำคนเยอะสุดจะอยู่เป็นอันดับแรกถูกไหมฮะแล้วก็เรียงลงมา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 คุณจะได้รายได้จากชั้นลึกเพราะฉะนั้นคนที่สองที่แนะนำคนมากสุดอันดับอันดับสองนะคุณก็จะได้ของสองและสี่และข้างล่างที่เป็นเลขคี่คุณได้ทั้งหมดเพราะฉะนั้นยิ่งคนข้างล่างเปิดเยอะเท่าไหร่แน่นอนว่ามันก็จะไหลขึ้นไปเยอะเท่านั้นคราวนี้ได้ตังค์เท่าไหร่ละก็ดูตามตารางอีกแล้วคนข้างล่างแต่ละคนเนี่ยที่เป็นสีเหลืองๆเนี่ยนะฮะเขาเปิดกี่ tier กี่เครื่องคุณก็วัดไปเลยว่านับไปเลยว่าว่าเท่าไหร่ก็ดูเปอร์เซ็นต์ไปเลยว่าจะขึ้นข้างบนไปเท่าไหร่ไร้ขีดจำกัดลึกเท่าไหร่ยิ่งโตมากเท่าไหร่ก็ตามมันก็ไหลไปหาคุณมากเท่านั้นและส่วนที่สี่ครับคือส่วนที่ชื่อว่า Super Pool Coin Super Pool คำว่า pool ก็คือแท้งน้ำวันนี้คุณจะได้ส่วนแบ่งของตรงนี้มันเหมือนส่วนแบ่งของบริษัทนะเหมือนกับคุณได้แชร์ของบริษัทอย่างเงี้ยนะฮะแปลว่ายิ่งบริษัทโตคุณยิ่งได้ส่วนแบ่งเยอะวิธีการได้แชร์บริษัทคือถ้าเกิดคุณเปิดยี่สิบห้า tier ถ้าคุณไม่เปิดถึงยี่สิบห้า tier หรือยี่สิบห้าเครื่องได้ไหมได้ก็แค่ไม่ได้ตรงนี้ เท่านั้นเองไม่มีอะไรเสียเลยก็แค่ไม่ได้ตรงนี้แต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ส่วนนี้ด้วยอย่างที่บอกว่าแต่ละส่วนมันจะแยกกันแต่ถ้าเกิดคุณอยากได้ตรงนี้ด้วยส่วนตรงนี้ด้วย คุณก็เปิดใช้ยี่สิบห้า tier ยี่สิบห้า tier ปุ๊บเขาให้คุณหนึ่งแชร์ แต่หลังจากยี่สิบห้า tier เพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่ง tier คุณได้เพิ่มขึ้นทุกๆหนึ่งแชร์ เพราะฉะนั้น ยี่สิบห้า tier ได้หนึ่งแชร์ ยี่สิบหก tier ได้สองแชร์ ยี่สิบเจ็ด tier ได้สามแชร์ ยี่สิบแปด tier ได้สี่แชร์ ยี่สิบเก้า tier ได้ทั้งหมดห้าแชร์ เพราะฉะนั้นท่านใดก็ตามนะครับที่คิดจะเปิด ยี่สิบห้า ผมเชื่อว่าคุณไม่เปิด ยี่สิบห้า แน่นอนนะ <laughs> ถูกไหมฮะ เพราะคุณเปิดอีกเครื่องหนึ่งคุณก็ได้อีกแชร์หนึ่งทันที แต่เริ่มต้นที่ ยี่สิบห้า ถ้าเกิดคุณอยากจะเล่นอันนี้ เพราะฉะนั้นยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติว่าคุณเปิด ยี่สิบเก้า tier เมื่อกี้กี่แชร์ฮะ ห้าแชร์ใช่ไหมตัวคุณได้ห้าแชร์ใช่ไหมฮะ คุณไปแนะนำคนที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แนะนำแต่ละคนมา เขานับแชร์ให้คุณด้วยนะ คุณแนะนำคนคนนี้ เขานับให้คุณอีกแชร์หนึ่งนะ คุณไปแนะนำคนนี้ คุณได้อีกแชร์หนึ่งขึ้นไปหาคุณ คุณแนะนำคนนี้ได้อีกแชร์หนึ่ง คุณแนะนำคนนี้ได้อีกแชร์หนึ่ง ไม่ว่าเขาจะแนะนำกี่คนก็ตาม แต่ตัวคุณน่ะแนะนำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า คุณได้เพิ่มขึ้นอีกห้าแชร์ ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้มีเหรียญอยู่ในอยู่ในพูลอยู่ในอ่างเนี่ยนะฮะ หมื่นหนึ่งพันกว่าเหรียญ ยกตัวอย่างนะ หมื่นหนึ่งพันกว่าเหรียญนะ แล้วมีคนที่ได้แชร์ทั้งหมดเนี่ยมีสมาชิกร้อยกว่าคนที่ได้สมาชิกอ่ะอันนี้ไม่ต้องสนใจ แต่มีการแบ่งทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยสี่สิบแชร์ ก็เอาเหรียญทั้งหมดที่อยู่ในอ่างมาหารห้าร้อยสี่สิบแชร์ คุณวุฒิอาจจะมีห้าแชร์ก็ได้ถูกไหมฮะ ก็จะเป็นรวมกันอยู่ในห้าร้อยสี่สิบแชร์นี้ ก็ได้แชร์ละ ยี่สิบจุดห้า เหรียญ เพราะฉะนั้นเหรียญละกี่บาท ก็ไปดูนะเวลานั้นว่าเหรียญมันขึ้นมันเป็นกี่บาท ถ้าเหรียญมีมูลค่าเยอะคุณก็ได้เยอะ เหรียญมูลค่าน้อยก็ได้น้อย เพราะฉะนั้นยิ่ง vivo โต คุณก็ยิ่งได้เปอร์เซ็นต์จากตรงนี้เยอะ คราวนี้มาดูครับ เมื่อสักครู่นี้อย่างที่บอกครับ สมมติว่าวันนี้คุณอเล็กซ์ อันนี้ยกตัวอย่างใช่นะ คุณอเล็กซ์เปิดทั้งหมด ยี่สิบหก tier ยี่สิบห้า แชร์ได้หนึ่งแชร์ ยี่สิบหก tier ได้สองแชร์ อเล็กซ์แนะนำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อีกเจ็ดคนก็เอาเจ็ดมาบวกกับสองกลายเป็นเก้าแชร์ เก้าแชร์ คูณ ยี่สิบจุดห้า เหรียญเมื่อสักครู่นี้ อเล็กซ์ก็จะได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดห้า เหรียญ บอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่ ขึ้นอยู่กับตอนนั้นว่าเหรียญของเรามันไปถึงไหน นั่นคือสี่ส่วนทั้งหมดทั้งปวงนะฮะ นะ มีทั้งหมดสองแผน แผนธุรกิจเครือข่ายและแผนที่เป็นฮับนะฮะ คราวนี้มาดูครับ แล้วมีวิธีการเรียนการสอนยังไงบ้างนะฮะ การเรียนการสอนมี Smart Tools ครับ ก็คือเครื่องมือที่จะช่วยคุณ สามารถที่จะโหลดโปรแกรม เข้าไปดูในเว็บไซต์ ผมเชื่อว่าทุกคนนะ ก็ต้องมีมือถือนะ มือถือสมัยนี้นะ สามารถที่จะโหลดตรงนี้คุณสามารถที่จะไป present หรือว่าไปคุยกับคนเนี่ยแนะนำคนเข้าธุรกิจได้จากมือถือของคุณทุกสิ่งทุกอย่างโหลดเข้ามาฟรีครับ บริษัททำให้สวยงามดูอลังการมากๆ แล้วก็มี smart function บริษัทก็จะจัดงานฟังก์ชันทั้งของบริษัทและของทีมของคุณ ก็จะมีงานฟังก์ชันต่างๆ จัดงาน วี บี โอ จัดงาน Future Maker เอ่อ Leader Training นะฮะคุณก็แค่เอาตัวเข้าไปเท่านั้นเอง สมัครตอนไหนดี เวลาที่ดีที่สุดก็คือตอนนี้ครับ สมัครก่อนแปลว่าคุณจองพื้นที่ก่อน ถ้าเกิดคุณสมัครก่อนไปแนะนำก่อนไปคุยธุรกิจก่อน โอกาสที่คุณจะจองพื้นที่ตรงนั้นนะคนพื้นที่ตรงนั้นจะสมัครต่อคุณก็จะมีมากขึ้นเร็วขึ้น เพราะคุณทำก่อน สมัครที่หลังได้ไหมก็ได้แล้วแต่คุณ แต่สมัครที่หลังนะก็แซงคนมาก่อนได้ แต่สมัครก่อนย่อมดีกว่าครับนะและนั่นก็คือทั้งหมดทั้งปวงนะครับของ Vyvo Generation